จากคนอยู่ข้างล่าง ถ่ายรูปนำม้า <laughs> เล่นม้า เล่นกับม้า จ้ะ
You go wrong.
Time goes by and I can't control.
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พามาย่างเล่นอีกแล้วจ้า พามาเดินเล่นเหมือนเดิม ย่างเล่นคือเก่าจ้า ย่างเล่นเหมือนเดิม ต้นไม้สวยๆ กำลังเขียวงาม ฝรั่งน้อยก็เอาจักรยานมาคือเก่าจ้ะ เดี๋ยวจ้ะ งามบ่จ้ะ เป็น นิดหน่อย เป็น เอ้ย ปิด มีม้าอยู่ข้างล่างพร้อมจ้ะ สวย บรรยากาศสวยๆ ตรงนั้นสามารถย่างลงไปได้จ้ะ แต่ว่าพวกก้อยคือสิบ่ได้ย่างดอก เพราะมีลูกน้อย มีม้า ลม บรรยากาศรอบๆ ฝรั่งน้อยก็อยู่นี่ ยัก <laughs> รถประจำตำแหน่ง จ้ะ ข้างล่างมีคนนั่น เพิ่นลงไปย่างเนาะ โน่นตรงนั้น สูง ย่างเล่น บรรยากาศรอบๆ ข้างบนมีหม่องให้นั่งพร้อม สวยๆ ฝรั่งน้อยไปฮอดพุ้นละ นี่จ้ะ สวยๆ <laughs> มันมีฮากไม้จ้ะตรงนั้น ฮากไม้มันไปยาก แต่ก็มักคือเก่า คนมักโลดโผนจ้ะ ย่างมา งามดีจ้ะ สูง น้ำ ท้องฟ้า ย่างเล่นชมวิวสวยๆ นำกันจ้าทุกคน พ่อลูกไปพุ้นแล้ว ย่างนำก้นเขาคือกัน วิว ฝรั่งก็นอนอาบแดดนั่งอาบแดด อากาศดีแต่ว่าก็ลมนี่จ้ะ ขึ้นมาข้างบนยังลม ขึ้นไป ไป ต้น อันนี้คือผักกูดนำจ้ะ คือสิบ่แม่นดอก เพราะว่ามันมีขน มีขนขน ยินเสียงลมบ่จ้ะ ลม ลมวีวีเลย สวยๆ จ๊ะเอ๋ จือ ลม ลมทอตาเป็น เอ๊ะ อีกแล้ว <laughs> ปลาหน่อยนี่ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ลมจ้ะ จ้ะ ย่างมาแป๊บๆ <laughs> มันเป็นหากไม้จ้ะตรงนั้นน่ะ เพิ่นมักหลายคันทางปลูกละอัน ไปละ จักรยานมาให้พ่อถือเอาอีกแล้วจ้ะ ย่างนำก้นอีกละ มันมีร้านขายไอติมนำจ้ะแต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะคนหลาย ย้านเพิ่นว่า ฝรั่งผู้คนเขาอั่น บ่มัก ให้ถ่ายรูปจ้ะ เลยบ่ได้ถ่าย เลยรอถ่ายหม้องบ่มีคน <laughs> ไปละ จักรยานน้อยไปอีกละ
Der kommer en der foran dig.
วิวสวยๆมาฝากจ้า ตั้ง คนเป็นย่างลงไปอยู่บนมีม้าพร้อม นู่นเขาย่างลงไปนู่นก็มี ไอ้ตรงที่นั่นป้ายเหลืองๆนี่คือเขาวันนั้น เขาเปิดไฟอะจ้ะเพราะว่า เขากันม้าเนาะบ่ให้ม้า ออก มีกระแสไฟฟ้าอยู่ในนั้นอะ ย้าน <laughs> ม้าออกเขากันไว้ ไปนู่นละพ่อกับลูก จ้ะ
Nikolaj.
มาอีกทางหนึ่งละ
Nikolaj.
นี่ใครดิสกเวนเดอร์ ไปและจ้าบ่มีฟัง ไปอย่างเดียว
Vent nu lige lidt, ikke også? Nu lige vent lidt.
จ้าเอ ดู อยาก
Hvad siger du, der er nogen, der er hvad for noget?
มาสิดู
Nogen, der er en baby, eller hvad siger du?
จากคนอยู่ข้างล่าง ถ่ายรูปนำม้า <laughs> เล่นม้า เล่นกับม้า จ้ะ
Nikolaj, stop.
Ja.
<laughs> มาอันถ่ายรูปมันมา
Hans sko, den er der i hvert fald.
เออนี่
Ja, prøv lige at vente lidt.
Så. Skal vi gå til bilen, eller hvad?
Ja. Vi vil hen til bilen.
จ้าก็ขอตัวจบคลิปนี้แค่นี้แล้วจ้าพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำเด้อจ้า
Ja.
ขอบคุณและสวัสดี จ้า
Skal vi tage cyklen? Og så skal mor holde øje med dig.